ช่วงพยากรณ์อากาศและเตือนภัยรายวัน คดสวายกระจายข่าว ข่าวสารบ้านเฮา และปาแอลเมืองเหนือ
เวลาดี สี่ถึงห้าโมงแลง กู้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ฮับฟังต่างวิทยุแห่งประเทศไทย แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน สิบเอ็ด สถานีวิทยุ สวทเจียงใหม่ เจียงไฮ้ พะเยา แป้ น่าน ลำปาง ละปูน แม่ฮ่องสอน แม่เสรียง ฝาง และสวทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ
พร้อมฮับชมทาง Facebook Fanpage ของกู้สถานี สดพร้อมกันทั้งออนแอร์และออนไลน์ อู้ข่าวเจ้าเหนือ อู้จ่าประสาคนเมืองเหนือเจ้า
ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ ทั้งข้อความ เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือแม้แต่บนโซเชียลมีเดีย อย่าหลงเชื่อ อย่าเผลอกดลิงก์ที่น่าสงสัยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้คุณสูญเสียทรัพย์สินได้ หากไม่แน่ใจหรือมีข้อสงสัย ติดต่อแบงก์ชาติ โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
แบงค์ชาติห่วงใยเตือนภัยการเงิน ย้ำอีกครั้ง แบงค์ชาติโทร หนึ่งสองหนึ่งสาม
แค่ สาม ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ สามหมื่น ล้านบาท ทุกหนึ่งชั่วโมงเราเสียเงินกว่า สามจุดสี่ ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียน แม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียว ทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ
ยินดีต้อนรับสู่ เมืองพระแก้ว
จังหวัดแพร่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ร่วมต้อนรับนักกีฬาจาก สิบห้า จังหวัดภาคเหนือ ร่วมชม ร่วมเชียร์ การแข่งขันกว่า สี่สิบห้า ชนิดกีฬา ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เมืองแพร่เกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ แปด เวียงโกไสเกม ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สอ พันห้าร้อยหกสิบเก้า พลาดไม่ได้กับพิธีเปิดการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ตระการตาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ติดตามข่าวสารการแข่งขันได้ที่เพจ Facebook เมืองแพร่เกม และเพจเวียงโกไสเกม
รู้หรือไม่ว่าเหนือใต้เราเชื่อมโยงกัน ภาษาเจ๊เหหรือภาษาตากใบ เป็นภาษาถิ่นที่พูดกันในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส มีลักษณะเฉพาะตัวจากการผสมผสานระหว่างภาษาสุโขทัยโบราณ ภาษาใต้ และภาษามลายู ภาษาเจ๊เหจึงมีความโดดเด่นที่สำเนียงเนิบช้าและนุ่มนวล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญหาย ภาษาเจ๊เหจึงสะท้อนได้ว่าแผ่นดินไทยเหนือใต้เป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ความรัก ความเข้าใจ ความสามัคคี และความผูกพัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืน สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ขอเสนอข่าวท้องถิ่น ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ จังหวัดแพร่ประกอบพิธีบวงสรวงและวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดแพร่เชิญเที่ยวงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งเชิญชวนเที่ยวงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหก สิบเก้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหารือภาครัฐเอกชนสามสถาบันวางยุทธศาสตร์การทูตเศรษฐกิจส่งเสริมการค้าต่างประเทศทั้งตลาดนัดตลาดที่มีศักยภาพและตลาดใหม่ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวค่ะ จังหวัดแพร่ประกอบพิธีบวงสรวงและวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดแพร่ตำบลป่าแมดอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานนำคณะข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีบวงสรวงพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประกอบที่พิธีถวายราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้สดจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและคำกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงมีต่อประชาชนชาวไทยและเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงค้นพบศิลาจารึกของผู้ขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งปรากฏเป็นหลักฐานที่สำคัญว่าปวงชนชาวไทยได้มีศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ขุนรามมหาราชหรือ อาจศรีมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วงอาณาจักรสุโขทัยครองราชย์ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราช จังหวัดแพร่ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยิ่งใหญ่ สิบ วัน สิบ คืน วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระโกศัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพร้อมด้วยนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมการจัดงานภายใต้โครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม และเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพิ่มขีดความสามารถ พื้นที่และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาจังหวัดแพร่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองกลุ่มล้านนาตะวันออกอันจะนำไปสู่การสร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับท้องถิ่นภายในงานประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถร่วมกราบสักการะพระธาตุช่อแฮสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแพร่พร้อมขอพรจากพระเจ้าทันใจอายุร้อยปีและตื่นตากับขบวนแห่ สักการะอันยิ่งใหญ่ประกอบด้วยขบวนช้างจำนวนห้าเชือกขบวนแห่เครื่องสักการะจากแปดอำเภอ ขบวนแห่ชุมชนยนต์วิถีรวมถึงพิธีอาราธนาพระมหาอุปคุตนอกจากนี้มีกิจกรรมทางศาสนาศิลปวัฒนธรรมการประกวดตุงมงคลการแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาขบวนย้อนรอยครูบาศรีวิชัยเล่าขานเรื่องราวการบูรณะพระธาตุช่อแฮพิธีถวายผ้าห่มพระธาตุพิธีถวายน้ำสงและผ้าไตรพระราชทานการประกวดเทศมหาชาติตลอดจนการแสดงแสงสีเสียงชุดยอประนมก้มเกล้าเกสีไหว้สาปารมีพระธาตุช่อแฮและกิจกรรมข่วงวัฒนธรรมเมืองแป้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจังหวัดแพร่ เทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งขอเชิญชวนเที่ยวงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายสราวุธหมื่นโฮงนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮ้งเปิดเผยว่าเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่กำหนดจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยพวนและงานประเพณีได้รับการคัดเลือกให้เป็นประเพณีที่ยกระดับเป็นประเพณีระดับชาติและนานาชาติภายในงานมีกิจกรรมสุดพิเศษตลอด สาม วัน สาม คืนย้อนรอยวิถีชาวไทยพวนตระการตากับนิทรรศการซุ้มวิถีชาวไทยพวน พิธีบวงสรวงเจ้าชมพูอันศักดิ์สิทธิ์แฟชั่นหม้อห้อมชมความปราณีตในการประกวดตัดเย็บผ้าหม้อห้อมสินค้าขึ้นชื่อระดับโลกของเมืองแพร่ชมขบวนแห่ยิ่งใหญ่การรำถวายที่หาดูได้ยากการประชันโฉมการประกวดเทพบุตรกำฟ้าและเทพีกำฟ้าประกวดทำอาหารพื้นเมืองการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองมากมายมหรสพแสงสีเสียงและการแสดงของลูกหลานสภาวัฒนธรรมตำบลทุ่งโฮ้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหารือภาคเอกชนสามสถาบันวางยุทธศาสตร์การทูตเศรษฐกิจส่งเสริมการค้าต่างประเทศทั้งตลาดหลักตลาดศักยภาพและตลาดใหม่ นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้หารือแนวทางการวางยุทธศาสตร์การทูตเศรษฐกิจร่วมกับผู้แทนภาคเอกชนสามสถาบันได้แก่หอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยโดยระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศได้จัดทำนโยบายการทูตเศรษฐกิจร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ภาคเอกชนซึ่งกระบวนการต่างประเทศจะเข้ามามีบทบาทในการสร้างความเชื่อมั่นด้านการค้าการลงทุนให้กับประเทศไทยมีส่วนในการนำการลงทุนด้านเทคโนโลยีเศรษฐกิจดิจิทัลเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจที่ต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาสู่ประเทศไทยและการหาพันธมิตรที่จะช่วยรักษากติการ่วมกันรวมถึงพันธมิตรการตลาดค้าใหม่ทั้งนี้จะต้องรักษาตลาดหลักส่งเสริมตลาดที่มีศักยภาพเช่นตลาดกลุ่มตะวันออกกลางและตลาดการค้าใหม่เช่นแอฟริกาและลาตินอเมริกา โดยการทำงานเป็นทีมไทยแลนด์ทั้งภาครัฐและเอกชนถือเป็นการ kick off การทูตเศรษฐกิจและ kick off การทำงานร่วมกับภาคเอกชนซึ่งยุทธศาสตร์การทูตเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นสามเป้าหมายได้แก่ หนึ่ง การสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดกับประเทศไทยในสายตาของโลก สอง การส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทย สาม การร่วมมือหาพันธมิตรหุ้นส่วนของประเทศไทย ห้า ภารกิจได้แก่ หนึ่ง นโยบายการทูตเศรษฐกิจ สอง การสร้างเครือข่ายระดับสูงกับต่างประเทศ สาม การรักษาตลาดเดิมและช่วยเพิ่มเติมตลาดใหม่ สี่ การเสริมสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคและกลุ่มประเทศต่างๆ ห้า การทำงานในลักษณะของทีมไทยแลนด์
นายกย้ำให้ประชาชนยึดหลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนป้องกันสแกมเมอร์
ขอให้ความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลจะให้ความคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสอย่างเต็มที่และอยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้แจ้งในช่องทางที่มีอำนาจหน้าที่โดยไม่รอช้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีและถูกต้องตามกฎหมายขอให้พี่น้องประชาชนได้ยึดหลักเพียงสามข้อก็คือไม่เชื่อไม่รีบและไม่โอนซึ่งจะช่วยให้เรามีสติพิจารณาอย่างรอบคอบและจะป้องกันการถูกล่อลวงได้
รวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี
ถ้าชีวิตของคุณคือหนังหนึ่งเรื่องคปภเฮาบ่ใจผู้กำกับ แต่เฮาคือผู้สนับสนุน ตี้อยากให้ตัวเอกอย่างคุณได้ปะกับฉากจบอย่าง happy ending ดังนั้นกู้เหตุประกันภัยสิทธิ์ของคุณต้องได้รับความคุ้มครอง หากเกิดข้อพิพาทบันทึกเหตุการณ์เก็บหลักฐาน ติดต่อบริษัทประกันภัย และเพื่อความมั่นใจคปภพร้อมให้คำปรึกษาเพิ่มเติมทุกกรณีฮือกู้สิทธิ์ของคุณได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริง สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก Line Official at โอ ไอ ซี Connect คปภคุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
ถ้าคุณกำลังถามตัวเองว่าเรียนอะไรดีที่จบแล้วมีงานทำจริง เรียนอะไรที่ต่อยอดชีวิตได้ไกลกว่าห้องเรียน หยุดคิดไว้ตรงนี้ เพราะคำตอบอยู่ที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ที่นี่เราไม่ได้สอนแค่ให้รู้ แต่สอนให้ทำเป็น ทำจริง และทำได้ในโลกอาชีพ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับผู้จบม สาม ม หก และ ปวช สาม ครบทุกสายที่ตลาดต้องการ ทั้งการบัญชี การตลาด การจัดการสำนักงานดิจิทัล การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน คหกรรมศาสตร์ อาหารและโภชนาการ แฟชั่นสิ่งทอ ดิจิทัลกราฟิก วิจิตรศิลป์ การโรงแรม การท่องเที่ยว เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และเทคโนโลยีสารสนเทศ เรียนได้ตั้งแต่ ปวช ปวส จนถึงระดับปริญญาตรี ระบบปกติและทวิภาคี เรียนไป ทำงานไป มีรายได้ระหว่างเรียน ที่สำคัญ เรามีสถานประกอบการชั้นนำ รองรับการฝึกจริง และมีทุนการศึกษาอีกมากมาย รอคุณอยู่ อยากมีอาชีพ อยากมีอนาคตที่จับต้องได้ เริ่มต้นวันนี้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ เตรียมชีวิตจริงให้พร้อมสู่โลกอาชีพ เรียนจริง ทำได้จริง มีงานรองรับ เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เกิดขึ้นได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนก็ป้าอยากขาย
เรขเข้ามาจ้าเรขเข้ามา งวดนี้รวยนะจ้างวดนี้รวย แวะมาดูก่อนได้นะจ๊ะลอตเตอรี่สามใบร้อยจ้า อ้าวคุณครูขาสักใบไหมคะ
คุณป้าครับ มาขายลอตเตอรี่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ที่นี่มันโรงเรียนนะครับ รู้ไหมเขาห้ามขายลอตเตอรี่ในสถานศึกษา
แหมคุณครูขาช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อืม
ป้าก็ต้องหาลูกค้าใหม่บ้างสิจ๊ะเผื่อน้องๆนักเรียนน่ะเขาอยากจะเสี่ยงโชคกับเขาบ้างค่ะ
อืม ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
ช้าก่อนค่ะคุณป้า ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในสถานศึกษาผิดกฎหมายนะคะ เนื่องจากโรงเรียนเป็นสถานศึกษา ซึ่งเป็นสถานที่ห้ามขายสลากกินแบ่งรัฐบาล หากใครฝ่าฝืนมีโทษปรับเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และหากใครขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้แก่บุคคล ซึ่งมีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ มีโทษปรับเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยเช่นกัน ฉะนั้นรู้แล้วอย่าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในสถานศึกษานะคะ
อุ้ยงั้นป้าไปขายแถวตลาดก่อนค่ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีโครงการสินเชื่อ Happy Home อัตราดอกเบี้ย ห้า ปีแรก สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ระยะผ่อนชำระสูงสุดนาน สี่สิบ ปีสำหรับคนที่จะซื้อบ้าน ห้องชุดคอนโดมิเนียม ปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย ไม่เกิน สาม ล้านบาท สนใจรับรหัสเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้แบบง่ายๆ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี อ เจ พร้อมสมัคร ไลน์ จี เอช บี บัตรดี แล้วคลิกที่เมนูบริการพิเศษ รับรหัสพวกเรานำไปประกอบการยื่นขอสินเชื่อได้ทันที และทำนิติกรรมภายใน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือโทรสอบถาม ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
สักบ้านคอยเราให้เข้าไปอยู่ดูแลผู้
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในภาคเหนือตอนบนและลาวตอนบนประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยบางแห่งตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบเก้า องศาอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่อากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ทัศนวิสัย สามถึงแปด กิโลเมตรลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสอง องศาอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบหก องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด แปด องศาเซลเซียสวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะจบการนำเสนอข่าวท้องถิ่นขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า พิรุณพรแสงสร้อยอ่าน